สวัสดีครับบูมครับทันพิสิทธิ์วงศ์ปั่นนะครับอายุ สามสิบสอง ปีครับพนักงานบริษัทแผนก เอช อาร์ ครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเราที่เป็นตัวแทนทีมบุรีรัมย์มาประกวดวันนี้
โอ้วันนี้ความรู้สึกคือแบกความหวังของหมู่บ้านมาเลยครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในรอบนี้นะครับเพื่อให้ให้บูมและก็ทีมครับก้าวไปในอีกขั้นหนึ่งของเวทีการประกวด เอ็ม ไอ นะครับ
เรามีวิธีการเปลี่ยนความกดดันให้เป็นความมั่นใจได้อย่างไรบ้าง
ความกดดันมีทุกคนครับก็คือว่าเราใช้ความกดดันเนี่ยมามามาคิดก่อนนะว่าเราเตรียมตัวมายังไงบ้างมั่นใจครับว่าทีมเราเตรียมตัวมากันอย่างค่อนข้างดีก็คือตั้งแต่หลังจบประกวดมาเราก็มีการเรียนมีการซ้อมการเทรนกันมานะครับเพื่อให้เราพร้อมให้ให้เป็นหนึ่งในคนที่มีมาตรฐานเทียบสามารถเข้าไปสู่รอบ ยี่สิบแปด คนของ เอ็ม ไอ ได้ครับ
เรามีการเปลี่ยนทั้งลุคและทรงผมมาด้วยอันนี้เราได้แรงบันดาลใจหรือได้คำแนะนำอะไรจากใครยังไงบ้าง
จริงๆเอ่อปกติก็เห็นบูมผมสั้นใช่ไหมครับพี่ก็รู้สึกว่าการมาครั้งนี้มันควรจะเป็นอะไรที่ ลองเปลี่ยนดูซิเราเราปลุกพลังแล้วเราทำให้มันยิ่งกว่าเข้าไปโดยการที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกลุคหนึ่งก็คือแบบเราเราสามารถทำได้ในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนนะครับแล้วก็มั่นใจครับว่าวันนี้จะผ่านเข้าไปในรอบยี่สิบแปดคนครับทำเต็มที่ครับ
คิดว่า เอ็ม ไอ ปีนี้มองหาความสดใหม่หรือคนมีประสบการณ์
จริงๆ เอ็ม ไอ มองหาทั้งสองอย่างครับความสดใหม่ก็เป็นอะไรที่ที่ใหม่แล้วก็สามารถเติมเต็มเข้าไปได้นะครับส่วนคนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยก็สามารถเป็นสิ่งที่นำประสบการณ์ของเขามาใช้เพื่อต่อยอดหรือว่าเอามาเอ่อ brainstorm กันเพื่อให้เกิดอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาได้ครับ
ถ้าเราได้รับความพิเศษหนึ่งข้อในการกลับไปแก้ไขอดีตได้เราจะกลับไปแก้ไขอะไรเพราะว่าอะไร
ความพิเศษหนึ่งข้อนะครับกลับไปแก้ไข
แก้ไขอดีตได้
อืม เลือกเลือกไม่กลับไปแก้ไขกันแล้วกันนะครับ
เอออ่าเพราะว่า
เพราะว่ารู้สึกว่าในการในการทำทุกๆอย่างในแต่ละครั้งครับเราทำเราทำเต็มที่มาละถึงแม้ว่าในบางครั้งมันอาจจะผิดหวังไปบ้างแต่ว่าเราเอ่อเลือกที่จะเรียนรู้จากความผิดหวังนั้นแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนให้เราสามารถพัฒนาตัวเองในด้านต่อไปให้ดีขึ้นมากกว่าครับ
ถ้าในห้องออดิชั่นกรรมการเขาบอกว่าเราดูขาดความมั่นใจเราจะตอบกรรมการว่าอย่างไร
ความมั่นใจ วันนี้ไม่ได้ขาดความมั่นใจนะครับจริงๆทีมความมั่นใจมาเต็มร้อยเลยเอออาจจะดูถ้าดูขาดความมั่นใจผมว่าผมมั่นใจครับวันนี้
เออ อ่าเราก็จะยืนยันไปว่าเรามั่นใจ
ยืนยันว่าเรามั่นใจ
ดีมาก
มั่นใจทำได้ครับ
โอเคเยี่ยมสุดท้ายฝากขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามค่ะ
ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดฝากติดตามบูมที่ด้อมซาลาเปานะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามอยู่ที่ Facebook บูมทันวิสิทธิ์วงปั่นนะครับส่วน ไอ จี บูม underscore ทันนะครับขอเป็นกำลังใจให้บูมและก็ทีมบุรีรัมย์ผ่านเข้าไปรอบ ยี่สิบแปด คนของ เอ็ม ไอ Thailand ปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ